ทอดพริกแห้งกับนะ เหมาะสุดยอดครับ ครับผม นี่ก็เป๋นพริกแก๋งนะครับ ตี้เฮาต๋ำไว้นะครับ มีมะขามเปียก หอมขาว หอมแดง พริกขี้หนู กะปิ ถั่วเน่าแผ่น ถั่วเน่าแผ่นเฮามาคั่วหรือว่ามาย่างไฟก่อนนะครับ ครับผม ต๋อนนี้น้ำต้มหมูเฮาก็เดือดสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับ น้ำกระดูกหมูก็เดือดสุกเรียบร้อย เฮาเอาพริกใส่เลยครับ เดี๋ยวรอหื้อหมูสามจั้นกับกระดูกสุกแต๊ๆ ก่อนครับ หื้อน้ำหวานในกระดูกมันออกนักๆ เลยนะครับ น้ำซุปน้ำแก๋งเฮาจะได้หวานๆ นะครับ
ก่อนจะรับชมคลิปกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ
ครับผม สวัสดีครับ ยันต์ชาแนลนะครับ ครับ ยันต์ชาแนลวันนี้ปาท่านผู้ชมนะครับ ปาป้อแม่ปี้น้องครับ มาเยียะจอผักกาดครับ วันนี้เฮาจะจอผักกาดครับ วัตถุดิบเฮามีผักกาดนะครับ ผักกาดจ้อน ผักกาดดอก ผักกาดกวางตุ้งนะครับ แล้วแต่จะฮ้องนะครับ กะปินะครับ กะปิ มะขามเปียก หอมขาว หอมแดง พริกแห้ง พริกขี้หนูแดงนะครับ พริกขี้หนูแดง กระดูกหมูนะครับ แล้วก็หมูสามจั้นนะครับ นี่ก็ถั่วเน่าแผ่นนะครับ ถั่วเน่าแผ่น เฮาเอามาคั่วหรือว่าเอามาย่างไฟ หื้อมันเหลืองหอมก่อนนะครับ นี่เรียบร้อยครับ ครับผม ต่อไปเอาพริกแห้งมาคั่วครับ เอาไว้คั่ว เอาไว้กับนะครับ คั่วใจ๊ไฟอ่อนๆ นะครับ ครับผม อันดับต่อไปครับ ตั้งน้ำต้มกระดูกหมูนะครับ พร้อมกับหมูสามจั้นนะครับ ต้มหื้อสุกๆ นะครับ หื้อน้ำในกระดูกหมูออกนะครับ จะเพิ่มความหวานของน้ำแก๋งเฮานะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ของยันต์ชาแนลกับเมนูจอผักกาดนะครับ ช่วยสนับสนุนยันต์ชาแนลด้วยนะครับกดติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ เดี๋ยวมาซดน้ำมันฮ้อนด้วยกันครับ จอผักกาดจอเมียงๆเขาครับ ทอดพริกแห้งกับนะเหมาะสุดยอดครับ ครับผมนี่ก็เป็นพริกแกงนะครับที่เขาตำไว้นะครับ มี มะขามเปียกหอมขาวหอมแดงพริกขี้หนู กะปิถั่วเน่าแผ่นถั่วเน่าแผ่นเอามาคั่วหรือเรามาย่างไฟกันนะครับ ครับผมตอนนี้น้ำ ต้มหมูเขาก็เดือดสุกแล้วเรียบร้อยแล้วครับน้ำกระดูกหมูก็เดือดสุกเรียบร้อยเขาเอาพริกใส่เลยครับ
Crossing the line again.
นี่ครับน้ำจอผักกาดเขา ใส่พริกลงไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวรอให้หมูสามชั้นก็กระดูกสุกแต้ๆกันครับ ให้น้ำหวานในกระดูกมันออกทั้งหนักเลยนะครับ น้ำซุปน้ำแกงเขาจะได้หวานๆนะครับ
Something I can't forget. My heart won't let it
ครับผมนี่ผักกาดเขาก็เด็ดเรียบร้อยนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยครับ
forgiving.
ตอนนี้เขาต้มกระดูกหมูพร้อมกับหมูสามชั้นต่อแหมประมาณ5 นาทีนะครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเอาผักกาดใส่ลงไปเลยครับ
Completely betrayed.
จอผักกาด
There's no
โซ่น้ำมันทอดพริกกับ สุดยอดครับกับข้าวเมียงๆบ้านเฮา
Waters of suffering.
มาเด้อครับเตรียมกับข้าวกับป่าเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับ ยันต์ชาแนลมีจอผักกาดครับวันนี้ นี่ครับเต็มกระทะเต็มหม้อเลยครับ เดี๋ยวมันก็จะยุบนะครับ โดนความร้อนแล้วเดี๋ยวโดนความร้อนแล้วเดี๋ยวมันก็จะยุบตัวลงนะครับ ตอนนี้เขาก็ปรุงรสไปเลยได้เลยครับ รสดี
My heart
ผงนัว
but you
ใส่หลายแซ่บหลายครับ
forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I
นี่ครับตอนนี้เขาก็รอให้ ผักกาดสุกนะครับ จอผักกาดเนี่ยเขาจะให้ผักกาดมันเป็นสีเหลืองเลยนะครับ บ่เหมือนแกงทั่วไปเนาะแกงทั่วไปจะให้เป็นสีเขียวนะครับ แต่จอผักกาดนี่ต้องสีเหลืองเลยครับ เละๆเลย ก็แล้วแต่คนชอบนะครับถ้าคนไหนชอบแบบเละก็ เอาแล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับ
Let go of this rage? Am I
ยันต์ชาแนลจะเอาสุกๆเละๆเลยครับ
betrayed?
ครับผม ต๋อนนี้เฮาตักผักกาดตี้เฮาเอาจอนะครับ ตี้ใก้จะสุกแล้วนะครับ เฮาตักออกมาแล้วก็มาบดกับครกเหมือนกั๋นนะครับ หื้อมันเละๆ หน่อยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ ถ้าคนชอบบ่เละก็บ่ต้องเอามาบดนะครับ แต่ยันต์ชาแนลชอบเละๆ นะครับ เอามาบดนะครับ บดกับครกนะครับ ครับผม หลังจากตี้จอผักกาดเฮาสุกเรียบร้อยนะครับ เฮาเอากระเทียมนะครับ หอมขาว มาคั่วน้ำมันนะครับ เจียวหอมนะครับ หื้อมันเหลืองๆ หอมๆ นะครับ เดี๋ยวเฮาไปราดใส่ในจอผักกาดเฮาครับ จะเพิ่มความหอมครับ ลองเอาไปเยียะกั๋นผ่อเน่อครับ จอผักกาดสูตรยันต์ชาแนลครับ ครับผม พอกระเทียมของเฮาเหลืองหอมเรียบร้อย เอาไปราด เทราดลงในหม้อจอผักกาดเฮาเลยครับ นี่ครับ กระเทียมเจียวเฮา เทราดลงไปในจอผักกาดนะครับ ก๋นครับตรงนี้ เรียบร้อยครับ มาเด้อครับ กิ๋นข้าวตวยกั๋นครับ จอครับ ครับผมสวัสดีครับ ยันต์ชาแนลครับ ครับ ยันต์ชาแนลวันนี้มีเมนูจอผักกาดนะครับ พร้อมวิธีทำนะครับ ท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบนะครับก็ลองเอาไปยากเอานะครับ เมนูจอผักกาดสูตรนี้นะครับ ง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนนะครับ ถ้าตัวอากาศร้อนครับขออนุญาตเปิดพัดลมเด้อถ้าแบบเปิดไม่ได้ร้อนครับแล้วผู้ให้น้องยังไงจะสอด มาไพเดอร์ครับเดี๋ยวถ้ามีเสียงพัดลมเข้าหน่อย ร้อนแกบ่ไหวครับ เดี๋ยวต้องคนนึงครับ คนได้ชอบหวานๆก็เติมน้ำตาลลงไปได้นะครับ มีตำน้ำพริกป่านะครับแอมตัวอย่างไรครับ มาเด้อครับกินข้าวด้วยกันครับจอผักกาดสูตรคนเมืองครับ ใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ส้มเยอะหน่อยใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเยอะหน่อยนะครับแล้วแต่คนชอบนะครับมาเด้อครับ จอผักกาดจะขาดไม่ได้เลยครับ ทำที่กับครับ ถูกใจประทับใจ เปรี้ยวๆหวานๆครับ จอผักกาดนี่รสชาติมันจะต้องอมเปรี้ยวอมหวานนะครับ สามจั่นครับ น้ำแข็งกันมากครับ อมเปรี้ยวอมหวาน ชื่นใจ๋ น้ำพริกป๋าครับ จ้ำน้ำพริกป๋าหน่อย กับดอกป้างครับ สายบัว ได้กระดูก ก็ได้กระดูกอ่อนซ้ำมาครับ จอผักกาดเนี่ย เครื่องปัดอวดอะ สุดยอดครับ มาเด้อครับ จอผักกาดเมียงๆ บ้านเฮา ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ของยันต์ชาแนลนะครับ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ กับข้าวพื้นบ้านเมียงๆ ง่ายๆ นะครับ เนี่ย ไปด้วยกั๋น กิ๋นไปด้วยกั๋นนะครับ อากาศฮ้อนแกครับ นี่เหรอ ฝนถ้าจะตกมั้ง ง่ายๆ จะเฮ้อหม้อเนี่ยมันต้องสุกๆนะครับ เละๆเลยครับ กำเดียวมืดมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องตกแน่ ฮ้อนแก อากาศฮ้อน ครับผม เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ กับเมนูจอผักกาดของยันต์ชาแนลนะครับ เดี๋ยวปะกั๋นในคลิปเมนูต่อไปนะครับ เป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อยันต์ชาแนลด้วยนะครับ เป๋นช่องไปแอ่วหั้นแอ่วนี่พ่องนะครับ แล้วก็เยียะกับข้าวกับป๋ามาแชร์แบ่งปันกั๋นรับชมนะครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
คลิปจบแล้วกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่ง ให้ยันต์ชาแนลด้วยนะครับ